ดูก่อน ถ้วยสามลิตรเลขสามเนี่ย
ครับ
กับยางหน้าแรง
ออก
โอ้ย
ตอนแรกเอาถ้วยอันนี้สองใบขี้คร้านเปลี่ยนแล้วก็เลย
ไปหาซื้อถ้วยสามลิตรมาใส่เลย
แม่นครับ
ยางสองห้าหนึ่ง ถือจริตกับน้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นเถอะครับเนี่ยเบิ้ง มันโอ้ยดูเดี๋ยว ใบมันนะ ถ้าปลูกห่างๆแล้วช่างพลาดเนาะสองห้าหนึ่งเนาะ
แม่นอันนี้มันห่างหกเมตรเลย
มันได้ห่างใช่ไหมต้นมันตาย
ต้นมันตายต้นหนึ่งต้นนั้นก็ตายต้นหนึ่ง
เออ ดูดิตายต้นหนึ่ง มันเลยเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นนะถ้า เอฟ ซี ดูอยู่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะแปดคูณสี่ไปเลยปลูก
ที่จริงหันบ่ต้องคำนวณที่จำนวนต้น เอาแบบต้นบ่ต้องเอาหลาย แต่เอาความใหญ่ของต้น
ความใหญ่โตไว
ครับ แม่น มันสิได้น้ำยางเท่ากันกับต้นหลาย
ต้น ต้นยิ่งโตยิ่ง
อันนี้มันก็ซ้ำสามสามต้นของต้นใหญ่ต้นเดียวเนาะ
อืม ต้นยิ่งโตยิ่งออกเยอะสองห้าหนึ่งนะได้รับแสงมันต้องการแสงทรงพุ่มมันใหญ่
แม่น มันสิสร้างทรงพุ่มได้เนาะ
อืมแต่จะไปหวังการขายไม้สองห้าหนึ่งนะ ไปคิดอะไรมาก
แต่ว่าเราสิเหนื่อยช่วงเราปลูกปีสองปีแรกหญ้ามันสิหลาย
ตัดหญ้า อืม
เราต้องใช้ไถไถเอา
อืมแม่นอยู่
รถไถ ถ้าไผมีรถไถอะแจ่มเลย
แต่ว่า แต่ว่าอาจารย์ชอบสองห้าหนึ่งที่สุดจะไปดูหลายสวนมาเนี่ย แต่ต้องดูแลดีๆเป็นโรคง่ายสองห้าหนึ่งแต่ก็หายง่ายนะ ถ้าใช้น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น
แต่ผิวเขาค่อนข้างสะอาดเลยบ่คือหกร้อย หกร้อยมันสิแตกมึงมันสิแตกแบบ
ผิวเนียน ผิวเนียนมาก
ครับ
สองห้าหนึ่งเนี่ย
เราพ่นก็ง่ายนี่ผิวมันสะอาด
ดูดซึมได้ง่ายว่าง่ายมันไม่หนาผิวผิวมันบาง
ครับ มันบ่มีเสือกเกาะ
เออไม่มีเสื้อเกราะผิวมันบางเนาะช่างพาด
ผิวหกร้อยนี่พออายุสิบกว่าปีมันสิแตกเนาะ
มันก็ดูดซึมง่าย <laughs> หนา
มันสิตกสะเก็ดเนาะ
อืมอันนี้เหมือนสองห้าหนึ่งเนี่ยพ่นเข้าไปเนี่ยเหมือนจะเข้าง่ายๆอาจารย์สังเกตบ้าง
แม่นครับ
ดูดซึมง่าย
มันสิบางแบบมันสิถึงถึงไวอะนะ
อืม
ขูดเข้าไปมันสิเจอท่อเขียวๆเลยนะอาจารย์นะ
เนี่ย เนี่ยขูดเข้าไปเนี่ยเออเห็น
นะเขียวๆเลยเห็นบ่
เขียวๆแล้ว
แต่หกร้อยเขาต้องผ่านเสือกเกาะเสือกเกาะแบบนี้
อืมพอดีพอดีวันนี้นะมี เอฟ ซี มาถามว่าสามเก้าศูนย์สี่ ปลูกดีไหมก็ปลูกได้ครับแต่ก็อย่าไปเต็มพื้นที่ ปลูกหกร้อยปลูกสองห้าหนึ่งไปด้วยก็ได้
มันยังบ่ผ่านการพิสูจน์เท่าที่ควรเนาะ
อืมไม่ต้องไปรีบร้อนเดี๋ยวมันจะซ้ำเก่า เป็นเหมือนช่วงที่ปลูก อะไรอ่ะ
ยอดดำ
หกร้อยยอดดำหรือแล้วก็อีกอันหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งมาเลก็
ครับ ครับ
ก็ไม่ค่อยออก ของอาจารย์ก็ยังปลูกหกร้อยยอดดำไปก็ ก็ไม่ค่อยออกบอกตรงๆเลยแต่ก็ยังกรีดอยู่น้ำหมักช่วยได้อยู่เหมือนเดิม เนี่ยก็ปลูกได้บ้างแต่อย่าไปปักใจมีสิบไร่ก็ไปปลูกสามเก้าศูนย์สี่สิบไร่อย่างนั้นก็ไม่แนะนำนะครับ แบ่งปลูกสักหกร้อย ครึ่งหนึ่งสามส่วนนั่นแหละ
หกร้อยก็ยังหกร้อยก็ยัง
หกร้อยก็ยังหากินได้
ดีมากถ้ามันอายุเยอะมันดีเนาะ
ใช่ หกร้อยจะไปเก่งตอนยี่สิบปีขึ้นไปถ้ายางไม่เละนะสิบห้าปียี่สิบอืม
สิบห้าปีก็แจ่มแจ่มแล้วครับ
อืมต้นมันใหญ่นะ
ครับ
ลองปลูกหกร้อยปลูกสักแปดคูณสี่บางดิต้นใหญ่ๆนะเนาะทางผ่าน
แม่นครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่ว่าถ้าให้เลือกนะอาจารย์เลือกสองห้าหนึ่งไว้ก่อนนะ
อันไหนก็ย่าถ้า ถ้าบ่กินแกนนะเนาะ
<laughs> เออ
ถ้าบ่กินแกนเขาสิดีเนาะ
อืม
เขาสิดีตลอด
สองห้าหนึ่งเนี่ย ยังไงก็ติดไว้ ดี ดีจริงๆ
ไม่มัน
เป็นโรคง่ายก็รักษาง่ายเหมือนกัน
บางคนก็ว่าเข็ดแล้วบ่ปลูกอีกเลย
ก็ไม่บำรุงเขาอะเนาะแบบ
อาจสิอาจสิกรีดที่ไป
กรีดถี่ไปเขาก็น็อกไป
ครับ
วันเว้นวัน
เนาะกรีดหน้าแคบนำเนาะ
วันเว้นวัน มันคิดนะแค่วันเว้นวัน แล้วก็ให้บำรุงเขาดีๆ น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นอะพ่นทุกสองอาทิตย์อะรับประกันเลย เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างสวนนี่แหละ สุดยอดเลยแหละ หาไม่ได้อีกหรอก ถ้วยสามลิตรนี่นะผม
อายุ
วันนี้ก็
ถ้าอายุสิบห้าปีมันอาจสิพีกกว่านี้อีกเนาะ
โอ้โห
อันนี้สิบสองปีเต็ม
ยางสิบสองปีกับถ้วย
จะเข้าปีสิบสามเดือนพฤษภานี่แหละ
สามลิตร อืม ตอนนั้น ตอนนั้นนะมีดมีดแล้วเต็มถ้วย ตอนหน้าฝน ปลายฝนนะ
ถ้วยน้อยนี่นะ
เอามีดถ้วยน้อย
ถ้วยลิตรครึ่งเนี่ย
ถ้วยลิตรครึ่งเต็มถ้วย
ครับ
เต็มถ้วย
ก็บ่ถึงเต็มดอกมันสิเหลือประมาณข้อมือหนึ่งอาจารย์
นิดนึงใช่ไหม คิดว่าปีนี้น่าจะ
รุ่น
ล้นอะ
รุ่น รุ่น
ล้น
ไม่รุ่นว่ามันสิดีต่อเนื่องส่ำใดนะ
ดี ดีต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องเนี่ย เอฟ ซี ฟังแล้วก็จำไปครับ ต้องปุ๋ยด้วยนะครับ ปุ๋ยถึงด้วยเด้อ ปุ๋ยถึงด้วย ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยคอก แล้วก็น้ำหมักนี่แหละ พ่นไปเรื่อยๆ ใครบอกปุ๋ยทางดินเนี่ยสำคัญมากเลย เนี่ยพ่นใส่ร่องเนี่ย ขี้วัวเนาะ ใส่นี่ เห็นกองขี้วัวใส่เอามาจากไหนเมื่อกี้นี่ไม่ได้รีวิว
เพื่อนเอามาอาจารย์
โอ้ เขาเอามาบ่
ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
ต้องเมื่อก่อนผมใส่ขี้ไก่เกียบได้เลย
อุ้ย มันก็สุดยอดแล้วเนาะ ขี้วัว ขี้ไก่แกบ ไป
ครับ
ครับอาจารย์ ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ